ในค่ำคืนนี้ก็ เป็น ค่ำคืนแห่งความ มีความสุข ความสบายใจ แล้วก็เป็นที่น่ายินดี ที่ ได้ มาพบ กับพวกเรา และทุกคนได้มารวมกันในบรรยากาศที่ สบายๆน่าอบอุ่น ที่นี่ ในการที่ได้มาเข้าหลักสูตร จิตอาสา หรือได้ ฝึกได้ มีประสบการณ์ ตลอดจนได้พบปะสังสรรค์กันเนี่ย เป็นเรื่องที่ดี เพราะว่า มีสิ่งที่ สำคัญก็คือ ทุกคน อยู่ในวัย อยู่ในห่วง ที่ หนุ่มสาว แข็งแรง สดใส และที่สำคัญ มีชีวิต อีกยืนยาวไปข้างหน้า นั่นก็คือ มีโอกาส ที่จะมีชีวิต ที่มีความสุข ความสบายใจ ความสดใสแข็งแรง ไปอีกนานแสนนาน พูดถึง
ยังค่ะ
ทุกคน